สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้าวันนี้ เบอร์ทานพร้อมดวลนกขมิ้น แต่เวสการ์ดยังวืด ไรอันเบอร์ทานจะกลับมาลงสนามพรีเมียร์ลีกนัดแรกให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในสุดสัปดาห์นี้หลังจากที่เขาพลาดการลงสนาม 2 นัดก่อนหน้านี้จากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ยานิกเวสการ์ดเพื่อนร่วมทีมของเขาในช่วงซัมเมอร์จะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้จากการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่เข่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เบอร์ทานดูเหมือนจะเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้และเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์แต่จากการตรวจถูกพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ก่อนเกมที่เก็บชัยชนะเหนือวูฟแฮมตันทำให้พลาดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกและเกมที่แพ้เวสต์แฮมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เบรนแดน ร็อดเจอร์กล่าวในการแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่า ไรอันเบอร์ทานกลับมาแล้วและพร้อมลงเล่นในเกมนี้หลังจากหายจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับเราเราจะประเมินเขาอีกทีภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ นอกเหนือจากนั้นนักเตะอย่างยานิกเวสการ์ดจะหมดสิทธิ์ลงเล่นในสุดสัปดาห์และหวังว่าเขาและจอห์นนี่อีแวนจะกลับมาฝึกซ้อมได้ในสัปดาห์หน้าความหวังของโรเจอร์สำหรับดูโอคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างอีแวนและเวสการ์ดจะกลับมาลงเล่นร่วมกันได้หลังจากจบช่วงเบรกทีมชาติ ผู้เล่นทั้งสองคนได้ถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือและทีมชาติเดนมาร์กตามลำดับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในสัปดาห์หน้าแต่ทั้งคู่ได้ปฏิเสธการเดินทางไปร่วมทีมครั้งนี้เพราะพวกเขาจะอยู่ที่เลสเตอร์เพื่อฝึกซ้อมให้กลับมาฟิตอีกครั้ง เวสการ์ดรู้สึกเจ็บเข่าหลังจากซ้อมหนักเกินไปก่อนเกมกับเวสต์แฮมขณะที่อีแวนกำลังรับมือกับปัญหาการบาดเจ็บที่เท้าที่รบกวนจิตใจเข้ามาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วโดยครั้งล่าสุดที่ลงสนามของเขาคือเกม FA คัพนัดชิงชนะเลิศ ถามว่าเขาแปลกใจไหมที่อีแวนถูกเรียกตัวทีมชาติไอร์แลนด์เหนือโรเจอร์กล่าวว่าไม่แน่ใจผมได้คุยกับเอียนบาราคับหัวหน้าของไอร์แลนด์เหนือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและจอห์นนี่จะอยู่กับทีมและฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่เท้าได้อย่างรวดเร็ว แต่ความเป็นจริงก็คือเขายังไม่ฟิตพอดังนั้นเขาจะไม่เดินทางไปร่วมทีมชาติแน่นอนเราต้องการให้เขากลับมาฝึกซ้อมในช่วงพักเบรกทีมชาติที่เลสเตอร์ซิตี้ส่วนทางด้านเวสการ์ดเขากล่าวเสริมว่าเขาอยู่กับทีมแพทย์และเราหวังว่าจะได้เขากลับมาลงสนามในสัปดาห์หน้าพวกเขาไม่ใช่ผู้เล่นเพียงกลุ่มเดียวที่จะไม่ได้ออกไปรับใช้ชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์โดยมีผู้เล่นเลสเตอร์ซิตี้อีกหลายคนที่มีชื่อติดทีมชาติจากประเทศที่อยู่ในพื้นที่สีแดงของทางการอังกฤษอีกด้วยโรเจอร์กล่าวว่าการชี้แจงเพิ่มเติมจะตามมาอีกในภายหลังเนื่องจากยังไม่ชัดเจนว่านักเตะที่ลงเล่นในประเทศที่เป็นพื้นที่สีแดงแต่ไม่ได้มาจากประเทศที่เป็นพื้นที่สีแดงจะสามารถเดินทางได้หรือไม่ มันเป็นเรื่องที่มีการเคลื่อนไหวอย่างมากโรเจอร์กล่าวทิ้งท้าย นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมซึ่งล่าสุดทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราจะได้แรนเบอร์ทานกลับมาลงสนามอีกครั้งส่วนยานิกเวสการ์ดยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้จึงต้องพักแข้งไปอีก1สัปดาห์ ร็อดเจอร์รับอยากได้นักเตะใหม่แต่ต้องขายส่วนเกินก่อน เบรนแดน ร็อดเจอร์พูดเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะในงานแถลงข่าวของสโมสรเมื่อบ่ายวันพฤหัสบดี โดยระบุว่าฮัมซา เชลดูรีเป็นนักเตะที่อยู่ในรายชื่อจะย้ายออกจากสโมสร หากได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจจากทีมต่างๆเลสเตอร์ซิตี้อาจต้องขายนักเตะบางคนออกจากทีม ก่อนที่จะซื้อนักเตะใหม่ได้ ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดลงในสิ้นเดือนนี้ โดยการโยกย้ายนักเตะช่วงซัมเมอร์จะต้องเสร็จสิ้นภายในวันอังคารหน้า และเลสเตอร์ซิตี้ยังคงหวังว่าจะดึงปีกขวาเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของทีมอย่างน้อยหนึ่งราย อย่างไรก็ตามเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมกล่าวว่าสโมสรอาจจำเป็นต้องลดจำนวนผู้เล่นลงเพื่อระดมทุนสำหรับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ ซัมเมอร์นี้เลสเตอร์ซิตี้ใช้เงินไปแล้ว 55 ล้านปอนด์กับนักเตะใหม่ 4 รายในช่วงซัมเมอร์ แต่ยังไม่ได้มีการขายนักเตะดาวดังของทีมด้วยเงินก้อนโตจากที่เคยทำมา ดังนั้นการใช้จ่ายสุทธิของพวกเขาจึงสูงกว่าที่เคยเป็นมาจากการซื้อขายนักเตะก่อนหน้านี้ โดยมีราชิดแกสซานที่ย้ายออกไปยังเบซิกตัสด้วยค่าตัวไม่มากนัก และนักเตะตัวหลักของทีมอย่างเดนิส ปลัสหลังจากการต่อสู้เพื่อแย่งชิงการลงสนามเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้ว ก็สามารถย้ายออกจากทีมไปได้เช่นกัน โดยที่สโมสรกำลังเจรจากับคลับบรูซเกี่ยวกับข้อตกลงการย้ายทีมแบบถาวรสำหรับคามาลโชวาด้านฮัมซา เชลดูรีซึ่งเกือบจะย้ายออกจากทีมไปในช่วงเดือนมกราคม เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นไปได้ และมีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลซึ่งต้องการนักเตะตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวที่ผ่านมา เมื่อถูกถามว่าเลสเตอร์ซิตี้ใกล้จะเซ็นสัญญากับนักเตะคนใดหรือไม่โรเจอร์กล่าวในงานแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่ายังไม่ใช่ในตอนนี้เรายังต้องทำการบางสิ่งบางอย่างก่อน เราไม่มีเงินมากพอที่จะทำข้อตกลงกับนักเตะใหม่ เราอาจต้องขายใครคนใดคนหนึ่งออกจากทีมก่อน เรามีกลุ่มผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเมื่อพวกเขาฟิต เรามีทีมที่สามารถสู้ได้ในทุกการแข่งขัน ผมไม่เคยต้องการที่จะสนใจเกี่ยวกับสิ่งที่เรายังไม่มี ชารูรี่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกได้เพียง 10 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และได้เป็นตัวจริงเพียง 4 เกม ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ได้เสริมนักเตะใหม่ในตำแหน่งกองกลางของทีม ตั้งแต่การเซ็นสัญญากับบูบาการิ ซูมาเร่และดึงเคนันดิวเบอรี่ฮอลกลับมาจากการยืมตัว หลังจากการประสบความสำเร็จกับลูตันทาวน์ดังนั้นการซื้อขายนักเตะใหม่ยังพอที่จะเป็นไปได้ แต่เลสเตอร์ซิตี้จำเป็นต้องได้รับข้อเสนอขอซื้อนักเตะในทีมก่อนโรเจอร์กล่าวว่านั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรอจนกว่าจะมีข้อเสนอบางอย่างเข้ามา โดยผู้จัดการทีมเลสเตอร์ยังกล่าวเกี่ยวกับอนาคตของกองกลางของทีมอย่างฮัมซา ชอดูรีไว้ว่า ทัศนคติของฮัมซาดีมากๆ มีการให้ความสนใจมากมายเกี่ยวกับเขา แต่เรายังไม่มีข้อเสนอใดๆเข้ามาในตอนนี้ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมในการฝึกซ้อม แม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นก็ตามที เขาเข้าใจว่าเขาอยู่ในสถานะอะไร และเขายังต้องการพัฒนาต่อไปในอนาคต นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการออกมาแสดงความคิดเห็นของเบรนแดน ร็อดเจอร์เกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดลงในช่วงสิ้นเดือนนี้ ซึ่งเจ้าตัวที่ยอมรับว่าหากที่จิ้งจอกสยามจะคว้านักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีม จะต้องขายนักเตะในทีมออกไปเสียก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิป สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้า สวัสดีครับ